ครโทรมาเนี่ย อ้าว
กูกำลังจะลงทุนเป็นธุรกิจใหม่โอบาเนื้อปิ้งโบบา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 เนื้อปิ้งโบบา
สวัสดีครับ จอมพลเชฟริมทาง วันนี้ผมไม่ได้มาสอนทำอาหารนะครับแต่ว่าอยากจะมาบอกเคล็ดลับ เคล็ดลับการทำอาหารให้อร่อย อร่อยไม่เหมือนใครเลยยังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะครับ อ้าว เฮียละสายเข้าเดี๋ยวใครโทรมาเนี่ย เฮ้ยไอ้พากุ้งโทรมา อ้าวว่าไงมึง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านกำลังถ่ายคลิปอยู่ นี่อยู่ไหนเนี่ย
เอาจริงป่ะ
เออ
อยู่หน้าบ้านเชฟเนี่ยอยู่หน้าบ้านเชฟเนี่ยเอิญผ่านเอิญผ่านมาแล้วแล้ว หิวข้าวเลยอยากทำกับข้าวให้กินหน่อย
เอา <laughs> ตลกแล้วมึง <laughs> อยู่ดีๆก็มาเลยนะ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เออโอ้ยเอาเอาเอา
ไม่ใช่คือมันมันอยู่มันมาใกล้แล้วมันผ่านมาพอดีก็เลยเห็นแบบเฮ้ยแม่งอยู่ใกล้ๆว่ะอยากกินอะไรอร่อยๆก็เลย เอาถ่ายคลิปนี้ก็ต้องมีอะไรอร่อยๆดิเฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยชิมได้มารับก่อนถ้าไม่รับเดี๋ยวกูขโมยหลอดไฟนะ
เออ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  เอา โอ้โหมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
เอาแล้วถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายทำไมเนี่ย
วันนี้
อะไรวะ
ก็ว่าจะถ่ายคลิปพอดีแล้วอยู่ดีๆมาเฉย เข้ามาเข้ามาก่อน
เออ มีอะไรให้กินไหมเนี่ย
โอ้ใครจะมีอะไรให้กินวันนี้
อ้าวแล้วถ่ายโหถ่ายด้วยถ่ายเก็บด้วย
วันนี้ไม่ได้ทำอาหาร
อ้าว
วันนี้แค่จะแบบแนะนำสูตรเด็ดๆอะไรให้ ลูกเพจเขารู้แค่นั้นเอง
เอาเดี๋ยวทำไมกูต้องมาร่วมรายการเนี่ยเชฟอะไรเนี่ย
เอาไง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 อะไรอะไร
ถามก่อนถามก่อนแล้วรออะไร
เออ เออ
ไม่ใช่แล้วจับจับมานั่งเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ยมาทำไมอยู่ดีๆก็มาเนี่ย
ก็บอกมึงแล้วไงเชฟว่ากูผ่านมาแล้วกูอยากจะหิวข้าวก็เลยอยากให้มึงทำอาหารให้กินหน่อยแล้วเนี่ยก็คิดว่าเอออยู่บ้านพอดีเนี่ยก็น่าจะถ่ายเนี่ยถ่ายพอดีเลยเมนูอะไรวันนี้ได้มากินชิมให้เลยนี่ชิมให้เลย
วันนี้กูไม่ทำวันนี้กูไม่ทำไม่มีอะไรเลยในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยวันนี้จะมา
อะไรวะปกติมึงทำทุกเทปแล้วเทปที่ไม่ทำคืออะไร
วัน วันนี้จะมาสอนเทคนิคเทคนิคเฉยๆว่าเอ้ยทำอาหารยังไงให้อร่อยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมเหี้ยอะไรเลยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวรายการมึงเดินผ่านข้างหลังอย่างนี้เลยเหรอเร็วๆอย่างนี้เลยเหรอ
แฟนก็งงไงว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมาเฉย
คือคือบอกก่อนอันนี้คุณผู้ชมใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
คือบอกก่อนผมเนี่ยกับเชฟเนี่ยรู้จักกันหลายๆคนอาจจะไม่รู้ไม่เคยเห็นในโลกโซเชียลหรืออะไรคือจริงเบื้องหลังรู้จักกันมาสักพักนึงแล้วนะฮะแล้วเผอิญว่าเนี่ยก็ได้มันผ่านมาบ้านพอดีก็เลยแวะเข้ามาคิดว่าเออเฮ้ยทำอะไรให้กินหน่อยแล้วมันก็ไม่ทำ มีเนื้อย่างไหมอยากกินเนื้อ
ทุยจะเอาจากไหนเราบ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เป็นคนอย่างนี้เหรอเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบคนปกติแหละแต่ออกหน้ากล้องแบบทำแบบเหมือนเชฟรุ่นใหญ่แบบยิ่งใหญ่สะอาดสะอ้านอะไรเงี้ย
เอา มันก็ต้องแอคหน่อย
จริงๆดูคนบ้าถุยติดหน้ากากตัวเอง
อ้วกมาไม่รู้กี่บ้านแล้ว
ไม่สรุปเนื้อย่างไม่มีเหรอ
ไม่มี อยากกินเหรอ
ไม่เป็นไรแต่กูมีเชฟเดี๋ยวกูไปเอาให้หลังรถแป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บ
อ้าว เออ เอากับมันเนี่ย
เอามา นี่ฮะเชฟ ปิ้งให้กูหน่อย
อะไร เอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่ายๆเลย
นี่นี่เนื้อที่ไหนเดี๋ยวปิ้งไปแล้วแม่งไม่อร่อยเสียชื่อกูอีก
บอกเลยอะไรนะ
เดี๋ยวเสียชื่อกู
อ่ะโอเคอันเนี้ยผมบอกเลยกูบอกเลยว่าอันเนี้ย กูก็ยังไม่เคยกิน
อ้าวเหี้ย
อันเนี้ยเป็นเนื้อทดลอง ครั้งแรกเลยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเนี่ยมาเอาให้มึงมาปิ้งให้กูกินเพราะกูไม่มั่นใจกูปิ้งเองกูกลัวไม่อร่อยกูเลยต้องให้เชฟปิ้งแล้วกูก็คิดถึงเชฟหลายคนเชฟเอียนก็รู้จักเชฟบัญชาก็รู้จักเชฟดังๆหลายๆคนรู้จักหมด
ชิบหาย อ่า อ่า อืม
ไม่มีใครที่เขาจะมาคบกับกูมีมึงนั่นแหละที่คบกับกูเชฟกูเลยต้องมาหามึง
ก็ ก็กูไม่ดัง
กูเลยต้องมาหามึงเลยเชฟ
แม่ง
เอาออกมาดูก่อนออกมาดูก่อนออกมาดูก่อน
นี่
มันเป็นไม้นะเว้ย
เอ้ยแต่กลิ่นดีนะเนี่ย
อื
ถ้าไม่อร่อยด่าได้ไหมเนี่ย
ม อะไรนะ
ไม่อร่อยด่าออก
มึงด่าได้เลยเชฟกูไม่รู้เนื้ออะไรไม่รู้ยังไง
สื่ออย่างเงี้ยนะ อ่าฮะ
มาเป็นไม้ปิ้งๆเอาออกมาดิออกมาดิ ออกมาดูดิเออออกมาดูดิเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
นี่นี่มาแล้วอ่ะ
โอ้โห
เรียกสรุปว่าทีมงาน
สิบคนก็ทีมงานทั้งสิบคนน่ะนะ
โอ้ โอ้โห นี่นี่นี่
อื
นี่
ม
ดูมันดูมันแทรกไปไง
ลุงมันหรือลุงมึง
เออดูมันดูมันกูอยู่นี่อยู่แล้วเชฟดูมันแทรกไปไง
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยต้องลองไว้
ปิ้งเนื้อได้ใช่ไหม
ได้
สบายโอ้ดูชอบเสียงได้ ชอบขยี้จริงได้
ไม่ ไม่มีปัญหา
คือแบบมึงพูดเลยกูมึงแค่ปิ้งเนื้อมึงเอาเลยกูประมาณนั้น
เอา เอาหม้อปิ้งมาเลย
หม้อปิ้ง
เฮ้ยเตาปิ้ง
มึงเรียกหม้อปิ้งเชฟมึงเรียกเตาปิ้งว่าหม้อปิ้งโอ้โห
เตาปิ้งเตาปิ้งเป็นไงทีมงาน
โอ้โหที่โอ้โห้
โอ ยเป็นไงเรา
เตาปิ้งโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษนะฮะโทษนะฮะ เชฟ เตากูถามเลยมึงเคยใช้หรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคย
เตาเหี้ยใหม่มากเดี๋ยวก่อนแต่ตะแกรงนี่โอ้โห ไม่มีอะไรติดเลยนี่แบบเมากิ๊บโทษนะอันนี้ซื้อนานยัง
ซื้อมานานแล้วแต่เก่าเก็บไม่ได้เก่าใช้
เดี๋ยวมึงไม่เคยใช้เชฟกู
ไม่เคยไม่เคย
ไม่มีรอยน้ำมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอ้โห
เนี่ยจะมาลองเตาด้วยเหมือนกันวันนี้ ไม่ใช่ลองแค่เนื้อนะลองเตาด้วย
โอ้ทุกอย่างใหม่ทุกอย่าง
ไม่เป็นไรถ้าเกิดมันไม่อร่อยเราก็โทษเตาไง
โอ้โหสุดยอด เตาใหม่ไป
เอา
เตาใหม่ไปอ่ะปิ้งให้กูแดกเลยเชฟมา
ได้ได้มาลองดูเว้ย ใช้ไงวะเนี่ย เฮ้ยทีมงาน
เปิดแล้วนี่ไงมึงก็เปิดสิ ถ้าง่ายอย่างเงี้ยอ๋อแล้วเอาแค่เอานี่วาง ใช่ไหมถูกไหม
ใช่มัน
อ๋อเหรอแล้วกูมาหามึงทำไมเนี่ยถ้าง่ายมันจะง่ายขนาดนี้
เอา มันต้องอยู่ที่คนย่างด้วยคนปิ้ง
อ๋อโอเคโอเคอ่าอ่าลองลองดูลองดู
ไหนวะ
โอ้โห
ทำไมอร่อยนี่เสียหมาเลยนะเนี่ย
บอกเลยบอกเลยลอง
ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะ
โอเคไม่ต้องห่วงลองแดก
อืม
โอ้โหดู
เออร้อนเร็วเว้ยเฮ้ย
ร้อนเหรอ
ร้อนแล้วอ่ะ
โอ้เชี่ยร้อนว่ะ
ดูดิ เนี่ยเอามาอย่างไหนเนี่ยถามจริง
ยังไม่บอก
อ่ะ
ให้มึงลองแดกก่อนเชฟ
โอเค
เออได้รู้ ลองแดกก่อนลองแดกก่อน
เดี๋ยวลองก่อนไว้ลองก่อน
เออ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นะ ทำไมมึงไม่วางไม้ไปออกทางด้านนู้น
เออว่าจะให้ถามอยู่เนี่ย
มันก็ร้อนสิ
<laughs> ลอง
ไม่อย่างนี้วะเชฟมึงอย่างนี้ไหม ง่ายกว่าไหม
เอาเอาเอา
เออ
แล้วแต่มึงเลย
เตาใหม่เตาใหม่
เชื่อเชฟสิเว้ยเชื่อเชฟ
เออเออเออ เออต้องเชฟแม่งต้องเชฟต้องไม่เป็นคนวางว่ะเพราะว่า
แล้วจะอร่อย
บอกตรงว่าไม่ไม่รู้เทคนิคเออเดี๋ยวแม่งไม่อร่อยเดี๋ยวมาโทษกูอีก
อืม
นะฮะผู้ชมขอโทษนะใช้มึงกูกับเชฟเพราะว่าอันนี้เบื้องหลังจริงคือรู้จักกันมาสักพักนะฮะแล้วก็เห็นพฤติกรรมอะไรกันมาต่างๆนานามีวีรกรรมร่วมกันนิดหน่อย นะผมก็เลยขึ้นมึงกูกันได้นิดนึง
ไอ้เรื่องเรื่องวีรกรรมเก็บไว้ก่อน
นี่เผื่อทีมงานนะคะ
โอ้โหอ่ะโอ้โห
เฮ้ยนี่มึงเอามากะแบบงานแฟร์ยิตเลยใช่ไหมเนี่ย
คือ คือตอนแรกเนี่ยกูไม่คิดว่าจะมาเจอมึงหรอกเชฟแต่ว่าเผอิญว่าผ่านมาแล้วก็เลยมาพอดีแล้วเผอิญไปได้เนื้อตรงนี้มา
อืม
กะว่าจะเอากลับกลับไปปิ้งบ้านเออกลับไปปิ้งบ้านแต่ว่าเออเจอมึงก่อนก็เลยให้มึงปิ้งดีกว่าเออแม่กูสบายด้วยไม่ต้องมาเหนื่อยเออล้างจงล้างจานหุ้ยเตานี่แม่งเร็วว่ะ
อ่า อืม อ๋อ เร็วเร็วเฮ้ยย่างง่ายดีนะเนี่ยเออแล้ว
เฮ้ยไฟแม่งดีว่ะ เออ
แต่ว่าเอามาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมาแบบเสียเวลาเสียบเสียเวลาอะไรเลยไงแกะจากถุงมาก็ปิ้งได้เลยนะ
เสียบมาอย่างนี้เลย
เออเจ๋งเว้ย
เสียบมาอย่างนี้เฮ้ยกลิ่นมาละโอ
อืม้เฮ้ย
ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กลิ่นมาว่ะ
มันแม่งหยดแล้วเว้ยเฮ้ยใช้ได้เว้ยเฮ้ย
กลิ่นมาว่ะ กลิ่นมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีเทคนิคไหมการปิ้งเนื้อต้องช่วยต้องต้องกลับปะเนี่ย
เฮ้ยกลับไปไหน
เออกลับไปบ้านจะบ้าแล้วกลับเนื้อไม่ใช่กลับบ้าน
ห้าบาทสิบบาทเอาหมดเลยมุก
มันมีเทคนิคไหมเป็นคนเป็นคนออมสะสมไปเรื่อยๆมันมีเทคนิคไหมการปิ้งอะไรเงี้ยเผื่อแบบทางบ้านเขาอยากรู้กูได้จำด้วย
โอ้ยตอนนี้ยังไม่มีขอชิมก่อน
อ๋อเหรอ ดูดูมันดูดูมัน
เฮ้ยแต่มันง่ายนะเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเลย
มันง่ายที่เนื้อกูหรือมันง่ายที่ปิ้งเตามันง่ายที่เตา
เตาเตาดีเตาดี
เออเตาดีอะเตาดี
ยังไม่ได้ชิมไม่รู้เว้ย
โอ้ยจะกินมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันมันมีมันเนื้อ
กินมา
เฮ้ยใช้ได้เลยเว้ยเฮ้ย
กินมาละ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยเตาเตานี่ง่ายนะไอเตาจับฉลากปีใหม่ป่ะ ใช่ป่ะ กูว่าใช่แน่ๆเลยเตาออฟฟิศเตาออฟฟิศแล้วล่ะหม้อหุงข้าว ผ้าห่มเอาไม่ผมเอาผ้าตัวที่จะเซ็งนิดนึงผ้าตัวแก้วอะไรพวกนี้อย่าขอร้องนะออฟฟิศไหนมึงอย่าได้ซื้อผ้าห่มว่าผ้าเช็ดตัวอะไรแก้วอย่าขอร้องนะ
เออว่ะ
เออส่วนมากเอาจริงไอของจับฉลากปีใหม่อ่ะแม่งจะเป็นอะไรที่แบบอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเชฟกูให้เลยแม่งไม่ได้ใช้ประโยชน์ส้นตีนอะไรเลย
โอ้ย ยิ่งพูด ยิ่งพูดยิ่งอาย
แม่งจะใส่แบบใส่ใส่กล่องไว้อะแล้วไม่รู้จะเอาไปไหนอะแล้วก็ไปให้คนอื่นเขา เนื้อนี่มันไม่ต้องสุกมากก็ได้ถูกไหม
ใช่ใช่
จริงแบบประมาณ แต่คงไม่ถึงขนาดช่องพี่อีทนะ
โอ้โห ซอยจุเหรอ
เออโอ้โหอันนั้นแบบ
อันอันนั้นอันนี้ดีไปดีไป
อันนั้นไฟคืออะไรดีวะช่องพี่แจไม่รู้จักไฟอะช่องนั้นอะ โอ้โห เฮ้ยกินมาจริงมา
เฮ้ย
บอกเลยอันนี้ กินพร้อมกันนะ
อ่ะฮะ
ถึงแม้กูจะเป็นคนเอามาแต่กูก็ไม่เคยกินนะ
อ่ะ อ้าวจริงเลย
บอกเลย แบรนด์นี้ไม่เคยเอามากินเหมือนกัน
ถ้าอร่อยแล้วจะไปหาซื้อที่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวบอก
งั้นแน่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 
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้มาอร่อยก่อนให้มันผ่านปากมึงก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไม่อร่อยนี่
เออ มึงกินปุ๊บมึงบ้วนทิ้งออกมากูก็ไม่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 คุยต่อละ
ไม่อร่อยนี่จบคลิปเลยนะ
เออกูไม่คุยต่อละ วันนี้อยู่ขอโทษจริงนะคุณผู้ชมที่มาขัดจังหวะเชฟมัน
แม่ง
พูดเรื่องอะไรไม่รู้กูมาขัดจังหวะแล้วนะ
เออเมื่อกี้ จะเปิดคลิปเรื่องอะไรลืมไปหมดเลย
ไม่แล้วทีมงานมันก็ไม่ไล่กูด้วยไงก็ถ่ายยาวอยู่จุดเนี้ย เนี่ยได้คอนเทนต์เลย
นี่นี่นี่เอากล้องมาดูใกล้ๆดิไม่ไม่รู้เห็นหรือเปล่าว่าโอ้โหมันมันมันฉ่ำดูดินี่ ดูดิ อือหือ
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าตาแล้วเดี๋ยวดูรสชาติก่อนว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอชิมก่อนได้ไหมเนี่ย
เอาแล้วเหรอ
เออเอาเลยได้แล้วดูดิเนี่ย
ได้แล้วเหรอ ข้างในสุกยัง
เออนี่ไงเดี๋ยวลองเลยขอโทษนะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
อืม อืม เฮ้ยสุกแล้วอร่อย อร่อยด้วยป่ะ
ตื่นเต้นนะเนี่ยดูมึงกินเนี่ยกูตื่นเต้นจริงพูดเลย
เฮ้ย
กลัวมึงถุยออกมานี่กู
สุดยอด เฮ้ยอร่อย
เป็นไง texture สัมผัส surface นุ่ม
อือหือเฮ้ย
หนึบ ยังไง
อร่อยนุ่มแล้วก็มันเนี่ยมันฉ่ำเยิ้มหมดเลย
เออ
เฮ้ย ได้น้ำจิ้มเด็ดๆอีกอย่างนะเจ๋งเลย
อือหือ
เฮ้ยกินได้ละเดี๋ยวเรียกทีมงานมาชิมเลย
จริงไหมเนี่ยเมียมึงยืนน้ำลายยืดนะเรียกเขามา
ทีมงานทีมงานเออ
เอาทีมงานทีมงาน ทีมงาน
หอยหมดเลย
ขอกูลองเลย มานี่แล้วกัน เดี๋ยวนะกูได้ยินเสียงใครเกลือมลายวะ ตากล้องตากล้องเกลือมลายหมดแล้วเนี่ยเอาไปมาคนละไม้เอาคนละไม้เอาเอาไป เอาไปคนละไม้เอา โอ้โห ทีมงานเยอะเนี่ยใช้โอ้โหกล้องตัวเดียวมึงยืนกันห้าคนเลยเหรอ
เฮ้ย อ๋อนี่เขามาถ่ายใช่ไหมเนี่ย มาแดก
กูอยากเอากล้องสวยทีมงานแล้วเกิดเดี๋ยวก่อนขอกูนิดนึง กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวละกูไม่ไหวละไหนกิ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 นดิกินดิกินกิน
เฮ้ย
เป็นไงอะ
อร่อยมาก
นี่เป็นไงเป็นไงแหมเดี๋ยวอย่าหาว่าไม่แน่จริงเอออย่าหาว่าทีมแบบเฟกอย่าหาว่าเฟกไงโอ้ไปยืนแอบกินเถอะกลัวคนอื่นเห็นยืนแบบสั่นเลย
กูกูเจอ แม่งเล่นทีมงานกูเกลี้ยงเลย
เออ
ไอ้ปันเป็นไงบ้างปัน
อร่อยมาก ร้อน
ร้อน
ร้อนอ๋อแหมน่าเอาร้อนมาก่อน อร่อยด้วยไม่ใช่ร้อนอย่างเดียวเออ บอกนะนี่คือการกินครั้งแรกเหมือนกันเอามายังไม่เคยให้ใครกินเลยและเนี่ยคือคือเทสแรกเลย
อือฮึ เฮ้ยมันมันกลมกล่อมนะ
อืม
มันไม่ไม่เค็มโดด
อืมเฮ้ย
ได้น้ำจิ้มเด็ดๆนี่
เฮ้ย ทำดีเราอะเราทำได้เนี่ยน้ำจิ้มอะ
ทำได้เดี๋ยว
เออ
ก็มาอย่างนี้กูจะทำอะไรทันหรอก
อืม
แดกก่อน
โหน้ำจิ้มใส่เราด้วยนะดูแล้ว
โอ้โห โอ้โห
สายอาหารแบบจี๊ดจ๊าด
ได้ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนี่เนื้อมาจากไหนเนี่ย
อยากรู้นะ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะกูกำลังเพลิดเพลินอยู่กับมันแม่งเยิ้ม
อร่อยอร่อย
ๆนี่คือ เนื้อย่าง หรือเนื้อปิ้งที่ กูกำลังจะลงทุนเป็นธุรกิจใหม่ ไปได้สูตรมา
อ่ะ
แล้วไปให้เพื่อนมันลองทำให้หมายถึงว่าเสียบไม้ให้อ่า
อืม
ส่วนผสมให้
อืม อ่ะ
แล้ว เนี่ยคือถุงแรกเลย ที่กูได้มา วันนี้เลยวันแรกแล้วก็เลยผ่านมาบ้านมึงเนี่ยก็เลยเอามาให้มึงลองปิ้งและให้ลองเทสให้หน่อย
อืม ไหน ไหนไหนมึงว่ามันได้ชื่ออะไรวะ
อ่าคิดไว้มีสามสี่ชื่อ
เอาเอาสักชื่อเท่ๆดิเอา
อ่าเนื้อย่างอ่าเป็นเนื้อปิ้งนะ เนื้อปิ้งกระรูบัมจ๊อบปุ๊บปุ๊บ ติดหูไหมติดหูไหม
อีกที
เนื้อปิ้งกระรูบัมจ๊อบปุ๊บปุ๊บ
กูยังพูดไม่รู้เรื่อง
ตกนะไม่เอานะเอาไม่เอาเอ่ออีกอันหนึ่งที่คิดมาอ่าอะไรวะเนื้ออะไรเชฟมึงขำแล้วเนี่ย
ไม่เอา
เนื้ออ่าเนื้อย่างเนื้อย่างก๋อย
นี่
เนื้อย่างก๋อย
นี่นี่มึงผ่านสมองเรียบร้อยแล้ว
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
เอาชื่อที่แบบคิดมานะเนื้อย่างโบ๊ะบะ
อ่ะ เออ
นี่
เออเออโบ๊ะบะนี่ไปได้เว้ย
เนื้อย่างโบ๊ะบะ
เฮ้ยมันแปลกเดี๋ยวแบบบ้าๆมึงเนี่ย
อ่าโบ๊ะคอนเซ็ปต์คือเนื้อย่างโบ๊ะบะอ๋อเนื้อปิ้งเนื้อปิ้งโบ๊ะบะโบ๊ะโบ๊ะบะบะโบ๊ะโบ๊ะบะบะอร่อยจังวะเฮ้ยโบ๊ะโบ๊ะบะบะ
เดือปิ้ง
คือพูดไม่ถูกเลยโบ๊ะโบ๊ะบะบะโบ๊ะโบ๊ะบะเอ้ยอร่อยจังวะโบ๊ะโบ๊ะบะบะ
โอ้กำลังดี
คือคนกินก็เออเอออะ
แต่นะ
อะไรวะ
เนื้อมันดีแต่มึงพูดอะแย่
อ่า เนื้อมันคือเนื้อโคขุนเว้ยเชฟ
โอ้โห
มันคือเนื้อโคขุนหมักพิเศษเฉพาะสูตรของเนื้อย่างอ่ะถ้าเอาโอเคว่าโบ๊ะบ๊ะเอาป่ะได้สถาปนาเลย
โอ้ โบบะเอาเออ
เป็นเนื้อปิ้งเนื้อย่างโบ๊ะบ๊ะเลย
อ่ะแล้วนี่มึงจะไปขายที่ไหนเนี่ย
เอาพูดตรงนะ
เออ
กูยังไม่ได้คิดการตลาดเลย
อ่าชิบหายแล้ว
ยังไม่ได้คิดอะไรมันส้นตีนเรามาเลยเชฟเพอิญเนี่ยนี่คือถุงแรกที่กูเอามาจากจากครัวเลยแล้วก็ที่หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาให้มึงปิ้งวันเนี้ย
อือหือ
เนี่ยแล้วให้มึงลองเนี่ยถ้ามึงบอกว่าเห็นว่าเฮ้ย
เฮ้ย
แม่งถ้ามึงการันตีอ่ะกูก็คิดว่าก็จะเปิดขาย
เฮ้ยเฮ้ยไปได้เลยไปได้เลยนี่นุ่มมากเออไม่ใช่
ไปไหนไปไหนรถไฟใช่ไหม อ๋อ
กูว่าเนื้อมันนุ่มมาก
อ่า
แล้วแม่งอร่อยมัน
ไม่เฟกนะอันนี้ไม่เฟกไม่ไม่แบบไม่เพื่อนกันนะไม่เพื่อนกันนะไม่เอานะ
ไม่เฟกไม่เฟก ไม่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 ถ้าไม่อร่อยกูก็ไม่อร่อย
อ่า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 
ไม่งั้นเดี๋ยวเสีย
อ่าอ่า
เฮ้ยอันนี้อันนี้อร่อยไปได้เลยขายได้เลย
อืม โอ้โหถ้ามึงการันตีอย่างนี้
ตั้งตั้งราคาให้มันแบบเอ้ยน่าสนหน่อยให้
สิบบาท
จริงดิ
ไม้ละสิบบาท
อุ้ยเหี้ย
เท่าตลาดทั่วไป
เฮ้ยโคตรถูกเลย
กำไรไม่เยอะเน้นอยู่กันยาวๆโอเคเปล่า
อุ้ยเหี้ยไม้เบ้อเร่อเลยนะ
เออ ไม้เท่าเดิมไม้เท่าเดิมแต่เนื้ออ๋อ
เฮ้ย ไม่ใช่เนื้อเนื้อ
อ๋อเนื้อเออ
มึงนี่ก็ เฮ้ยไม้ใหญ่อ่ะสิบบาทเองเหรอ
เออ สิบบาทเอางี้เลย
เฮ้ยสิบบาทน่าสนใจนะ
สิบบาทปล่อยอย่างนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยขายได้เลยอย่างนี้
เพราะตอนนี้แม่ครัวกูรอสอยไม้อยู่แล้วแค่รอข่าว confirm แค่นึง
<laughs> เราเราไม้เยอะ
แม่แม่ครัวรอรอรอเหลาแล้วเหลาไม้รอแล้วถ้ามึง confirm ว่าถ้าเชฟมึง confirm ว่าขายได้เนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูสั่งออกสั่งให้แบบให้เขาทำรอไว้เลย
ขายได้ นี่ไม้ส่งมาจากตุรกีเลยไหมเนี่ย
ไม้บ้านเราไม้พม่าแล้วเรื่องของเรื่องคือมันสามารถที่จะเก็บในช่อง freeze ไม่เสียง่ายแล้วเวลาคุณจะออกมาปิ้งคุณแค่ออกจากตู้เย็นแล้วก็รอแป๊บนึงก็ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วคุณก็เอามาปิ้งมันจะได้คุณภาพแบบนี้
อ่ะ อืม อ่ะ กูถอยมาอืม
ซึ่งอันเนี้ยกว่าที่กูจะให้มึงลองเนี่ยอันเนี้ยถุงเนี้ย กูได้เอามาลองเก็บในช่อง freeze บ้านกูแล้วเป็นอาทิตย์ก็ยังอยู่ได้
โอ้เฮ้ย
แล้วออกมาปิ้งก็รสชาติเท่าเดิม
เฮ้ย ยิ่งกินยิ่ง
แต่นี้แม่ครัวกูบอกนะเพราะกูกินถุงแรกกับมึง
ยิ่งกินยิ่งอร่อยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
นั่นไง
อร่อยเลยอ่ะ
นั่นไงเอาแล้วสถาปนาแล้ววันนี้เดี๋ยวย่างโบ๊ะบะ
เอาเลยท่าน ซี อี โอ หลักของเนื้อย่างโบบะ
โอ้โหเอางี้ไม่ยังไม่มีการตลาดอะไรเลยมึงมึงมึงดีไซน์ได้ไหมช่วยคิดหน่อยดิยังไง
เดี๋ยวกูบอกให้ลูกเพจกูเยอะแยะ
เออ
เดี๋ยวรีวิวแม่ค้าก็ คนรู้จักเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาช่วยขายเองอ่ะเอาจริงป่ะล่ะ
แล้วคิดว่าคนอยากขายเยอะไหมถ้าถ้ารสชาติอย่างเงี้ย
รสชาติอย่างนี้ราคาอย่างนี้ไม่มีปัญหา
อ่า หน้าโรงเรียนตลาดเช้าเช้าใช่ป่ะ
อ่ะ ใช่ใช่
ทางขึ้นรถไฟ ได้ไหม
เออได้เลยกินกับข้าวเหนียวอีกโอ้โหเด็ดเลยมื้อเช้าได้เลย
แต่เราไม่มีแต่ไม่มีข้าวเหนียวนะกูมีแค่เนื้อเชฟ
ก็ให้แม่ค้าเขาไปขายไปซื้อไปแล้วเขาก็ไปทำข้าวเหนียวกันเองใช่ไหม
เออเออ
เอออย่างนั้นก็ได้ก็สมัยนี้เขาจะได้ไม่ต้องมีค่าแฟรนไชส์แพงไง
อืม
เออเอาดิอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเอาคุณผู้ชมแม่งอยู่ๆอยู่ๆวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะมาคุยอะไรกับมึงเลยเนี่ยกูตั้งใจให้มึงมาปิ้งเนื้อให้กูกินเฉยๆอยู่ๆกลายธุรกิจซะงั้น
เฮ้ย เออให้ให้การตลาดกูด้วยนะ
เอาดิได้มึงจะตลาดอะไรอะตลาดสดตลาดตลาดผักหรือโซนไหน
ไม่เอาล้อเล่นล้อเล่นอยากจะช่วยคนอย่างเงี้ยถูกๆอย่างเงี้ยขายได้
เอางี้ไหมถ้าเกิดมีคนแบบยังไม่รู้นะอันนี้คิดเร็วๆเลยนะยังไม่ได้คิดแบบยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะถ้าเกิดมีคนสนใจจะเอาไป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 ขายเนี่ยติดต่อผ่านมึงก็ได้เชฟ
อ่ะ อืม เอาได้เลยได้เลย
หรือติดต่อผ่านกูก็ได้ติดต่อผ่านมึงติดต่อผ่านกูหรือแล้วเดี๋ยวเราสองคนสมมติว่ามีสักสิบล้านแรกยี่สิบล้านแรกอะไปเยี่ยมแผงเลยนะ
อืม เออมึงกับกูเดี๋ยวพากันไป
มึงกูไปเยี่ยมแผงเลยไปเยี่ยมแผงเลย
ได้
คือเอาง่ายว่าใครติดต่อมาไปเยี่ยมแผงเลย
เออ ดีเด็ดไป
ไปกินให้เขาเห็นเลยไปการันตีเลยว่าแม่ค้าคนเนี้ย
ไปโปรโมทให้เขาด้วยคราวนี้สบายเลย
ใช่ไหม
ใครรับไปขายเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ตอนนี้แม่งคิดการใหญ่แล้วเดี๋ยวก่อน
แม่ง
แอดแอดโฆษณาป้ายป้ายโปสเตอร์ ตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีแต่กูเชื่อว่าเนี่ยพอถ่ายเสร็จเดี๋ยวมึงตัดต่อเนี่ยกี่วันไม่รู้ทีมมึงตัดต่อเนี่ยน่าจะหลายวันอยู่
มึงมียัง ชื่อว่าอะไรนะ
เนี่ย เนื้อเนื้อย่างโบ๊ะบะ เนื้อปิ้งโบ๊ะบะ
เอา โอเคกูเอาด้วย
นี่ไงเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีป้ายปุ๊บเดี๋ยวมีป้ายปุ๊บ
อือฮึ
ป้ายปุ๊บแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานมึงขึ้นเลยเดี๋ยวกูให้ทีมงานคิดตอนเนี้ยเพราะก่อนจะตัดต่อเสร็จสามสี่วันถูกป่ะเดี๋ยวกูกูโทรสั่งงานทีมงานเลย
อ่ะ โอเค งั้น อ่ะอ่ะมึงโทรเลยมึงโทรเลย
เออโทรสั่งทีมงานเลยดีกว่า แป๊บนึง
แม่งมาสดๆเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่อร่อยจริงนะเนี่ย
เหรอ เออปิ๊กเหรอเออเฮ้ย ทำแอดให้หน่อย เนื้อเนื้อเอ่อเนื้อปิ้งเนื้อปิ้งโบ๊ะบะ ซาลาโอบอใบไม้
เนื้อปิ้งหรือเนื้อย่าง
เนื้อปิ้งเนี่ยหมูปิ้งเออหมูปิ้งเนื้อปิ้งเนี่ย
เนื้อปิ้งนะ เนื้อปิ้งอ่ะ
เนื้อปิ้งโบ๊ะบะซาลาโอบอยไม้เลขเจ็ดอ่ะเลขเจ็ดคืออะไรวะ
ไม่ตี
ไม่ตีขอบคุณมากเออไม่ตีสระอะแล้วก็บะบอยไม้เลขเจ็ดสระอะ เออรูปรูปมึงใช้รูปที่อยู่ใน Google อ่ะ Google Drive อ่ะที่กูมีอ่ะมึงวางเลยเอามาเลย
อืม
เดี๋ยวกูตรวจเองเอาแบบ เอาแบบให้เห็นถึงความเป็นเนื้อย่างแล้วก็แบบร้อนแรงร้อนแรงหน่อยเพราะว่าเชฟแม่งทำอาหารเผ็ด
อ่ะฮะ
เออร้อนแรงร้อนแรงหน่อยไฟไฟอะไรเงี้ย และอีกอันนึงเป็นแบบเขียงสวยๆอะไรเงี้ยอ่า มีข้าวโพดมีอะไรเงี้ยมีข้าวโพด อะไรเงี้ย Facebook Facebook เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำ Facebook มีแล้วมั้งเดี๋ยวกูทำเองเนื้อปิ้งโบ๊ะบะโอเคนะ
อืมอืม
อีกสิบนาทีมึงส่งให้กูได้ไหม
โอ้โห
โอ้โหเฮียพอบอกสิบนาทีพ่อ ทีมงานเป็นเพื่อนกัน โอเครู้แล้วเรียบร้อย
อ้าว
สั่งงานแล้ว ซึ่งกูเชื่อว่าเนี่ยทีมงานกูแหวนตัดเสร็จก็สามวัน
สามวันใช่
เนี่ยทีมงานกูเสร็จแล้วพรุ่งนี้อ่ะขึ้นให้ดูเลย
อ้าวขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยเนี่ยที่สั่งไปเมื่อกี้อ่ะขึ้นแล้วเนี่ยเออนี่แหละเร็วจัดที่ยังไม่เห็นนะตอนนี้ยังไม่รู้เป็นยังไงหน้าตายังไงยังไม่รู้นะ
เหี้ยหน้าตาเป็นไงวะเนี่ย
เออ
ขอชื่ออีกที
ชื่อว่าอะไรนะอีกทีเด้ทีมงานขอ
เนื้อ เนื้อปิ้งโบ๊ะบะ
เนื้อปิ้งโบ๊ะบะอ้าว
เนื้อปิ้งโบ๊ะบะ
แคปชั่นล่ะ
โบ๊ะโบ๊ะบะบะโบ๊ะโบ๊ะบะอร่อยจังวะโบ๊ะโบ๊ะบะบะ โบ๊ะโบ๊ะบะอะไรของกูเนี่ยเออเอางี้ถ้าใครสนใจนะอยากจะขายนะ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้พูดเลยการตลาดยังไม่ได้คิดเลยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวหลังจากวันที่ on air ไปอ่ะน่าจะมีคิดแล้วล่ะเดี๋ยวผมกับเชฟเนี่ย
ครับ
จะน่าจะน่าจะคิดแล้วราคงราคาอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลังไมค์กันได้เลย
ได้ได้โทรมาได้เลย
เออ
เดี๋ยวจะไปบอกแม่ค้าที่ตลาดให้
เออน่าจะคิดกันแล้ว
เยอะแยะ
น่าจะได้น่าจะได้แต่เชฟกินแล้วอร่อยปะล่ะ
อร่อยอร่อย
เออถ้ามันก็จบกูจบแล้วแต่กูกินกูก็อร่อยเฮ้ยแม่งหมักดี
การันตี อืม
เนื้อโคขุนด้วย
เดี๋ยวกูจะไปหา ขายให้มึงแล้ว
เออ
มึงบอกช่องทางการติดต่อมึงมาอีกทีเนี้ยอ้าว
โอเคช่องทางนะก็ผ่านถนนนะฮะเข้าลูกรังเลี้ยวเข้าซอยตัวอย่างช่องทางก็คืออ่าตอนนี้ก็มีแฟนเพจกูเชฟ
เฮ้ยไม่ใช่ อ่ะ
พล่ากุ้ง P L A K U N G อันนี้แฟนเพจก็จะลงให้
อ่ะฮะ อ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ด้วย
อ่า ไอ จี ก็พล่ากุ้งศูนย์ศูนย์หนึ่งเหมือนกัน P L A K U N G ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวลงให้ Twitter หนึ่งล้านคนก็
อ่ะ
P L A K U N G ศูนย์ศูนย์หนึ่งเหมือนกัน
อ่ะเหมือนกันหมดนะ
อ่าส่วน Facebook เดี๋ยวกูสมัครเลย
อ่ะ
เดี๋ยวกูสมัครเลยเนื้ออ่าใช้ชื่อว่า เนื้อปิ้งโบ๊ะบาแล้วกัน
เนื้อปิ้งโบ๊ะบะอ่ะ
Facebook เนื้อปิ้งโบ๊ะบาเลยเข้ามาถ้าไม่อัปเดตก็แสดงว่าเพิ่งสมัคร
อ่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้โหมาเร็วๆเลยทุกคนเดี๋ยวทักกันเข้าไปได้เลยนะครับ
เออเร็วๆเออ แล้วของเชฟป่ะเชฟเชฟด้วยเลย
ก็เป็นจอมพลเชฟริมทาง
เออ
ทั้ง Facebook และทั้ง YouTube
เออ
เข้าไปติดตามกันหน่อยนะครับ
อ่าเนี่ยแหละเดี๋ยวเชฟก็จะมีรายละเอียดด้วยนะ
ได้เลย
โหเยี่ยมเลยแจ่ม ชื่อร้าน ชื่อร้านมึงอะเชฟ ชื่อร้านกูเหรออ๋อชื่อร้านกูเหรอ
ชื่อร้านคุณอะ
โถ่
อะไรวะเนี่ยกูก็ลืมเออ
ชื่อร้าน
เนื้อปิ้งโบ๊ะบาเนื้อปิ้งโบ๊ะบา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 เนื้อปิ้งโบ๊ะบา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 อร่อยจังวะโบ๊ะบาโบ๊ะบา เอางี้ดีกว่า ถ้าใครติดต่อมายี่สิบร้านค้าแรกเดี๋ยวเมื่อกูไปหาเขาที่ร้านเลย
โอเคไม่มีปัญหาได้เลย
ได้ไหมไปยืนหน้าร้านเลยยืนแบบอีกินเนื้อ
มึงบอกเขาเลยมึงบอกเขาเลย
อ๋อเอออ่ะรบกวนนะฮะแม่ค้าพ่อค้าท่านไหนนะฮะที่คิดว่า
อืม
เนื้อปิ้งโบบะของผมเนี่ยมันไปขายได้ที่ที่คุณอยากจะขายนะ ให้ใครกินก็ตรงไหนก็ได้ ติดต่อมายี่สิบร้านค้าแรกไม่ว่าจะเป็นทางผมหรือทางทางเชฟนะ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณที่ร้านเลยไปถ่ายรูปร่วมกันไปทำคลิปอะไรคุณก็จัดไปช่วยโปรโมทด้วย
อืม ดีดี
นะจะเป็นพ่อค้าใหม่หรือแผงเก่าอะไรก็ได้ลองดูนะลองดูนะ ตรงนี้คิดเร็วๆก่อนนะคิดเร็วๆนะแล้วเดี๋ยวพวกไอ้พวกค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปหลังไมค์อีกทีตอนนี้ยังไม่รู้
ได้ได้ได้เอาบอกเขาไปก่อน
เออ
ว่าเราจะทำอะไรให้บ้าง
เออแต่กูว่ามาจากทางมึงอะเยอะเชฟ
อ๋อได้ได้
เออสายอาหารต้องมึงแล้วล่ะ
อร่อยอร่อย
เออหือ
การันตีเลย
กี่ไม้นะ ไม้ละ
อย่าไปอย่าไปดู
<laughs> ตอนแรกยังจะด่าตอนแรกยังจะด่ากูอยู่เลยว่ามาขัดจังหวะถ่ายรายการ
เฮ้ยอร่อย
อืม
ใช้ได้
อืมอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยดี
อืมอร่อยมากเนอะ เออ
แล้วไง
มันสุกแล้วใช่ไหมเนี่ยสุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วสุกแล้ว
อ่ะช่วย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 หยิบหน่อยช่วยหน่อยเออหยิบมาหยิบมาเออ แหม น่ากินเว้ย
เดี๋ยวทีมงานสบายเลยวันนี้
เออโอเคโอเคโอเค กูไปละแค่นี้นะ
เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ย เอาไหมกูกินก่อน
ไม่กูกูบอกให้มึงปิ้งให้กูไงมึงปิ้งแล้วไงวันนี้
ไม่ได้เอามาก่อน
อืมมึงได้หลายไม้แล้วเชฟเจอกันนะเดี๋ยวกูว่ากลับให้แม่กูกิน
ตายห่าแล้ว แม่งเอ้ยมาเร็วไปเร็ว
หยอกหยอกแหมใครจะแกล้งมึงโอ้โห บ้าบอมาบ้านเชฟทั้งทีเอออันนี้แบ่งให้ไปละ
เฮ้ย
เออ
ไอ้บ้าไม้เดียว
แดดป่ะ
เอานี้ แม่งเท่มากเลย เหลือกูไม้เดียว
โอเค จบ